าดเขาเขาไปหยิบในในถุงที่ค่ะเออน้องตัวนี้แบบฉลาดนะคะ ดีคุณเดียนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> ดูจูตัวตัวนั้นค่ะ เห็นไหมคะ ประจำเลยเจ้าประจำจะ บางตัวจะรู้แก้วนะคะ ดูรู้รู้ฉลาดเขาเขาไปหยิบในในถุงกินไม่สนใจใครนะคะเออมาลูกมาหลายตัวเลยมาลูกมา ดูสิคะเออไม่สนใจใครไม่ว่าอะไรลูกกินไปเลย กินไปเลยไม่ว่าอะไรนะ กินไปเลยให้เพื่อนก่อนให้เพื่อนเอามาลูกมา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 อย่าอย่ากัดกันอย่ากัดกัน เออสบายเลยสบายเลยกิน กินในกระเป๋า เออ เออในเสบียงสบายเลยใช่ไหมลูกมุด มุดลงไปสบายเลยค่ะ ที่ไหนคะ คุณปุ๋ยหรือเปล่าคะ P U W I ที่สวนจตุจักรนะคะ นกอยุธยาคนสวยมา คนสวยรวยมาและมาจ้ามากจ้าสวัสดีค่ะ เอออ๋อนกห้ามให้ค่ะ ห้ามให้อาหารนกนะคะ มาลูกมา มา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 ห้ามให้อาหารนกค่ะ มีโทษปรับนะคะ แบบว่า เออเจ้าหน้าที่ห้ามแบบมีโทษตามกฎหมายเลยนะคะ ห้ามให้ดูสิคะ เอออีดำขำขันสวัสดีค่ะ เออน้องตัวนี้แบบฉลาดนะคะ ดีคุณเดียนะคะ สวัสดีค่ะ <laughs> เออขอบคุณนะคะ โอ้ดูสิคะนก <laughs> นกจิกน้องเลยค่ะ นกแบบจิกน้องเขาห้ามให้อาหารนกค่ะ เออแม่แมวก็ เออ ให้ไม่ได้นะคะเออ มีโทษตามกฎหมายด้วย เขามีโทษปรับเขาประกาศ